ตอนนี้เราอยู่ที่แรกกันที่ น้ำตกแม่กำปองนะครับมากับ น้องแซกัน น้องฟ้าฟ้าอยู่ไหน <laughs> แล้วก็ของเพื่อน
ให้พี่ลองเอาเท้าจุ่มน้ำ จัด หนาว เอาตีนจุ่มน้ำไหมฝ้าย ที่ใส่ถุงเท้ามา ถอดรองเท้าก่อน ลงไปถึงอ่ะ อากาศร้อนพอดีน้ำพุร้อน น้ำพุร้อน มีแค่ กลัวลื่นอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำตกชั้นที่2ใช่ไหมแจกัน
ใช่แหละ
ว้า โอ้ เหนื่อย
Baby, 지금 우린 함께 할 수
ตอนนี้เราลงมาพักที่ชั้น2แล้วก็ลงมาถ่ายรูปกัน แต่ละคน
있을 까?
คือ แล้วก็เดี๋ยวจะลงมาข้างล่างแล้ว
너도 내 맘과
เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างอีกทีนึงว่าจะพาไปไหนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยวก็เดินไปหาเดินเข้าไปข้างในข้างในอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่า เรียกอะไรไม่รู้ข้างในอะไรอะ ลงมาจากน้ำตกเขาเรียกว่าข้างในอะไร ในนั้นอะ ในนั้นอะ ในนู่น ในนู่น ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไร
나 자신이 미워서 한참을
เหมือนในบาร์บี้อ่ะ
기분이
เกาหลี
เกาหลีอะไรก่อน
หาถ่ายเกาหลี
อ่ะ
내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입
เดินเข้ามาในหมู่บ้านมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าในหมู่บ้าน <laughs> ไม่ใช่ในนี้ มันจะเป็นร้านค้าสองข้างทาง แดดร้อนมากตอนขับรถมาไม่เคยจะมีแดดหรอก รถจะชนเราตายกันหมด สองข้างทางจะเป็น โฮมสเตย์แล้วก็ร้านค้าแล้วก็มี
살아야지. 사람들은 숨만 본다나니까 하나둘씩 사람들은 날 떠나가는 별거 없어. 이든 내 잘못이지. 잊고 살았던 게 너무 많은데 But I have to 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 많이 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아오지 말자.
วันนี้ได้ร้านกินข้าวแล้ว คือร้านนี้ เข้าไปดูข้างในว่าคนเยอะไหม เป็นไอรอนแมนกันหนึ่ง นั่งไหน นั่งข้างในไหม เราได้อาหารมาแล้ว ใจการสั่งอะไรมา เมนูกะเพรา กี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราสั่งเป็นผัดเชียงดาวผัดไข่มา นี่ในร้านก็จะติดกับน้ำตก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปอยู่ตรงนั้น เพื่อนๆกำลังถ่ายอยู่ ผลไม้หลังกินข้าวเสร็จก็มาถ่ายรูปกันได้ น้ำน่าจะเย็นน่าดู ที่เราได้ถ่ายกันไปตะกี้นี่ มุมที่แบบมีคนชอบมาถ่ายเช็คอินกัน ถ่ายรูปเสร็จแล้วกำลังจะกลับไปที่รถ แล้วก็น่าจะถ่ายรูประหว่างทาง <laughs> เธอจะไปถ่ายกับดอกไม้เกาหลีไหม
ถ่ายสีดอกไม้เกาหลีอ่ะ
แบบรถเยอะมาก
แม่ของไม่รู้
มันจะ
อันดีว่ะร้าน
เฮ้ยตอนนี้เราจะไปร้านอะไรกันนะ อุตส่าห์ชงชา อุตส่าห์
เรา
ในแบบมันบอกว่ากูสาชงที่บ้านเขาแบบเชี่ย ชงที่บ้านกับชงชาไม่งก็ คือจริงๆว่าชงที่บ้านแบบ
แล้วอะไรนะรถรับส่งฟรีเนาะแบบมาจอดตรงนี้ แล้ว
แค่ต่อไป
เฮ้ยแล้วเขาไม่ปิดประตูจริงๆเหรอ เหี้ย ทำไมเขาไม่ปิดประตู
อาจจะอยู่ใกล้หรือเปล่า
ลุงอาจจะลืม
โค้งประมาณ4
กูเตรียมเอาอันนี้ออกละ จะมีการหายใจไป
เฮ้ยมีถุงนะพลาสติกนะ
ไม่เดียวไป ผัดกะเพรา
หิวเลยนะ
จุดคิด
จุกคอหนึ่ง
ก่อนเนี่ยลงเดินมาแล้วถึงแล้ว ไปดู
เฮ้ยลุงคน หาที่จอดก่อน แล้วลุงไม่ปิดอะดีนะหาเกี่ยวไว้อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุงเขาจริง
ขอบคุณค่ะ สาวอยากชอบ
เออ อึ๊บ ครับผม ขึ้นมารอเจ้าของบอกเจ้าของ นี่ไงเอาไม่ใช่ชงชาเหรออุตส่าห์ชงที่บ้าน แล้วเราต้องเดินไปอีก500 เมตร 50 เมตร เฮ้ยเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นมาได้นี่เราไม่ challenge ตัวเอง เดินเนี่ย
ไปดูที่ร้านชา
กูว่าไม่มีที่นั่งกูบอกเลยคนต้องเยอะอุ้ยมันมีบันไดฝั่ง
<laughs>
มาอยู่อะไร
ก็น่าจะบ้างเนาะ
คุณพี่ เฮ้ยเดินลงบันไดเยอะที่ขนาดเมื่อกี้ยังมีรอบที่ไป เต็มรถอะ
มีรอบมาดูอะไร
ไม่มันมีขึ้นมาข้างบนอีกนะร้านคาเฟ่ข้างบนก็มี ร้านที่มันเป็นบันไดเยอะๆ เราก็ต้องเป็นไอรอนแมนก่อน
I will see you soon. If I can lay down beside you, I would.
<laughs> ต้องเป็นไอรอนแมนก่อน เฮ้ย ติดไม่ติด เออ
เอาชาพีชเย็น
โอ้ยลืมเปิดฝา เข้ามาในร้านแล้ว ร้านที่นั่งเยอะมากแล้วแบบน่ารักมาก ติดกับลำธารตรงนู้น มันไม่โฟกัสอีกอันหนึ่ง กำลังไปหาที่นั่งกัน ร้านแบบร้านน่ารักมาก อุ้ยอุ้ยพื้นต่างระดับ นั่งเนี่ย นั่งอย่างไงพอนะ
อ๋อกับ จบดี
เนี่ยเธอนั่งนี่สองคน
เลคเชอร์
แล้วก็นั่งนู่นคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย
ใช่คือไม่เป็นไร
นี่บรรยากาศในร้านชื่อ ร้านแบบ
คนเยอะมาก
คนเยอะ
คนเยอะ
เจ๊ตอบกลับมาว่าดีแล้วไม่ไป
อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
ดูเช้ามาก เช้าปะเออ
นี่
ต้องมาเช้ารอ 9 โมง
ได้ชามาแล้วเครื่องดื่มมาแล้ว
9 โมงเอง
แล้วเพื่อนสั่งเป็นสั่งอะไรมานะ โกโก้กับชาพีช
โกโก้จ้าโกโก้ชาพีชค่ะ
ตอนนี้สั่งอะไรมาชาพีชเอ้ยชาเขียวกับโกโก้ อร่อยไหม
ชิมได้ใช่ไหม
แล้วก็กินกับวิวอย่างนี้คือแบบ ร้อนเพราะว่าแดดลงหัว
ชอบแบบว่าพูดเก่ง ฉันเรียนถึงเขาคือไม่เรียนรับกอง ทำเองถ้ากูชอบเป็นงานอดิเรก แบบคือแบบไม่อยากให้งานอดิเรกมาเป็นงานที่เราเกลียด มึงกูโคตร
น้ำโคตรเย็น
โอเคอ่ะ
เหนื่อยครับเหนื่อย
ยิ้มเนี่ย
นี่มุมหน้าร้านครับมุมหาธรรมะ มุมที่คนมัน
ใครคนรถมัน
เช็คอินแล้วก็ ต้องนั่งรอต่อคิวอย่างนี้ เพื่อที่จะถ่ายกับหน้าร้าน เดี๋ยวเราไปดูรูปที่ถ่ายกันมานะ
Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that.
สภาพการขึ้นมานะ แล้วก็มาเจอคุณลุงอีก
อ๋อก็คืออีเหี้ยปี
กี่ขั้นน่ะนับดิ
นี่แบบ ทางขึ้น โอ้โห แล้วดูทาง ข้างบน
เงินกูจะอยู่เป็นเพื่อนมึงเอง
แล้วเห็นข้างล่าง นี่คือจุดเริ่มต้น ไม่ถึงครึ่งทางเลย
ก็นี่มันเห็นกูในรูปเนี่ย
มีโคดขึ้นอีกเหรอ
ไม่รู้ว่าตรงนั้น
มาละไปให้ถึง
เสียค่าที่จอดรถแล้ว
เออ น้องอ่าน
น้องอันทำไม
เรา
ทางไปถ้ำคือทางไหนเหรอ ทางไปถ้ำคืออันนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่วัดถ้ำเมืองออนนะคะ โดยผู้กล้าของเรา
มันน่ากลัว
ได้
ดูค่ะ อินเสิร์ตภาพอีดอก
มันปรับได้นะ
โอ้ย โอเค อีไฟลงไปเร็วๆ กล้องเพื่อนแพ้
มึงลงไหม
มาแล้วมา
มึงกูก็กลัวนิดนึง
กลัว
ไอ้เหี้ย
น่ากลัวว่ะ
ไอ้สัส
อุ้ยมึงอย่าบังแสงมึงเปิดแสงไว้ด้วย
มึงเปิด
ทำไมลงไปด้วยกันนะอุ้ยมันมีคนอยู่ข้างล่างก็ตกใจหรอก
เฮ้ย มันแคบแค่ตรงนี้
เออไป
นั่งเลยทุกคนนั่งบันไดแล้วก็ซอยเป็นตูดเด็กเลย
ระวังหัวแตกไง
โอเคนะ
ได้แหละ
ได้มึงนิดเดียว เชี่ยกูรู้แล้วทำไมเขาถึงติดถ้ำกันเนี่ย
น่ากลัว
เวลาขึ้นทำไงวะเนี่ย
ทำเหมืองไงวะ
กูกลัวความสูงแล้ว
ไปต่ออย่าหยุดยั้งนะฮะ
กลัว
ทุกคนนั่งเลยถ้ากลัวแบบบันไดมันชันอยู่ เจ้าของช่องคือนู่นค่ะ
ของช่องคือเมื่อวันแล้ว
เหลือ โอเคนะคะนี่คือถ้ำเมืองออนค่ะ หุยน่ากลัวมากอ่ะ
เหมือนถ้ำน้ำเลย เหมือนถ้ำน้ำแถวบ้านเราเลย
ไม่เห็น
น่ากลัวมากเลย เปิดแมสกันดีกว่า
เอาไหมแต่ก็ถ่ายครบอยู่นะสุดยอดอ่ะ
โอ้โหโคตรน่ากลัว เด็กธรณีอธิบายหน่อยสิ
มันคือการที่โดเรมอนอะเอาระเบิดบอมมาวาง มันแบบ
น่ากลัว หันไปข้างหลังโคตรน่ากลัวเลยดู
โอ้แบบ น่ากลัว
แม่งเลยกูมาทำให้
บันไดกับซี่น้อย
เห็นนิดเดียว โอ้ยเราเพื่อนเลย ไม่ไหวเหนื่อยโอ้ย
แบบใจหมิวแล้วมันพักก่อนว่า
กลัวใช่ไหม
มึงตอนขึ้นมาแล้วหันไปดูข้างหลังข้างหลังโคตรน่ากลัว
ดีกว่า
เนี่ย
เออกูว่าขาลงอันนั้นน่า
เมื่อก่อนอ่ะกูมีปมกูไม่กล้าขึ้นสะพานลอย
You can never know that. 너도 알잖아. 하늘은 언제나 yeah, 열려있지. 왜 올려다보질 못해. 앞에만 보게. 하늘은 언제나 yeah, 너의 등 뒤에 하늘을 덮은 검은 고래들의 노래 마치 물을 삼킨 듯 답답한 속 감정은 나를 대변하는 듯.